นมัสการพระอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มากๆที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำในวัดได้นะครับ
อาเจริญพรไม่เป็นไร
ผมขออนุญาตอยู่ใกล้พระอาจารย์จะได้ครับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับ
นี่ค่ะ
ความตั้งใจของรายการเราครับคือว่าช่องส่องผีเนี่ยเราเปิดเผยเรื่องของโลกคู่ขนาน
ครับ
ที่เราเชื่อว่ามีอยู่จริงโดยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์ แล้วก็ให้คนเห็นว่า วิญญาณหรือ ผีที่เราเข้าใจเนี่ยมีอยู่จริงถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แล้วโลกของวิญญาณมันยาวนานมากกว่าโลกมนุษย์เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วนั่นคือความตั้งใจของเราให้คนเกิดฮิริโอตปะ กับขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่อนุญาตให้เราถ่าย พระอาจารย์ครับรบกวนพระอาจารย์เล่าเรื่อง ประวัติของวัดแห่งนี้ได้ไหมครับจากเดิมที่เขาเป็นวัดร้างด้วย
ครับ เดิม พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่า หรือเขาเรียกว่าตำนานเมืองอลองซึ่งปรากฏในสมัย นางเสดียงทองที่เป็นผู้บุกเบิก พระเจ้าชัยเสนอะไรก็ เป็นตำนานเก่าของประวัติศาสตร์ของนคร ซึ่งอาลองเนี่ยเป็นเมืองเก่า แล้วก็วัดนี้ก็เป็นวัดที่ คนที่จำหน้าตาของวัดสมัยก่อนนี่คงจะไม่ไม่มีแล้ว แปลว่าร้างมานาน น่าจะมากกว่าสองร้อยปี คนทั้งหลายเขาก็เลยมาจับจองพื้นที่เพื่อที่จะ เพาะปลูกทำไร่ทำนาข้างๆก็เป็นทุ่งนา แต่ว่าเพลินตรงนี้นี่มันปรากฏในหลักฐานของทางราชการว่าเป็นวัดร้าง ก่อนที่จะปรากฏหลักฐานเขาก็จะมีความเกี่ยวข้องก็คือเขาก็มาหาของป่ามาเลย เขาจะเห็นเด็ก เจอประมาณเหมือนกับว่า ภาพอัศจรรย์ปรากฏขึ้นเด็กวิ่งเล่นแล้วก็วิ่งหายไปในพระพุทธรูปเก่าๆนะฮะพระพุทธรูปนั้นก็เป็นพระพุทธรูปที่
อืม
ถ้าเราตามหลักฐานก็คือเป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทอง อู่ทองก็คือประมาณเจ็ดร้อยปีแต่ว่าพระนี้นี่จะ
อืม
ถึงเจ็ดร้อยปีหรือเปล่าแต่ว่าคงจะอยู่ในช่วงประมาณ คือไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยปี เป็นพระที่ไม่มีไม่มีเศียร ที่จริงก็มีแต่ว่าอยู่อยู่ข้างใต้ เป็นพระที่น่าจะโดนพวกช้างพวกอะไรทำลาย แล้วก็มีเถาวัลย์อะไรคนเขาก็มาเขาก็รู้ว่าเป็นวัดร้างมีกระเบื้องมีเศษพระพุทธรูป มียอดพระเจดีย์อะไรที่กระจัดกระจายแล้วก็มีอิฐก้อนโตก้อนใหญ่ ก็อยู่กระจัดกระจายมีสถานที่ที่น่าจะเคยเป็น ศาสนะของ วัดมาก่อน พอยุคต่อมาคนก็มาเกี่ยวข้องก็จะจะมาเกิดปรากฏการณ์ต่างๆที่เล่าขานโจษจันกันมา จนว่าคนเห็นว่ามีคนมานับถืออะไรมากขึ้นก็ สร้างที่พักที่พิงก็นิมนต์พระมาอยู่ วัดจริงๆก็ได้เพิ่งยกเมื่อปีสมัย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ยกวิสงครามราชสีมา
อ่ายกจากวัดล้างฮะ
อ๋อจังหวัดตรัง
ครับเป็นวัดมีพระสงฆ์เจริญพร นี่ก็จากนั้นก็จะมีพระอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง ก็เหมือนกับมีพระสงฆ์จำพรรษาปีนี้ไม่มีก็
อืม
จนว่าพระครูเจติยาภิรักษ์หลวงพ่อเทิมอดีตท่านเจ้าวาดเนี่ย ก็มาอยู่แล้วก็จนมันเกิดความเจริญขึ้นเจริญขึ้น สร้างโรงฉันสร้างเสนาสนะศาลาโรงธรรม ตรงนี้ท่านก็สร้างเป็นโรงอุโบสถขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ยกเป็นอุโบสถไม่มีวิสงครามมาก่อน
อืม
แต่ว่าก็อยู่ในท่ามกลางที่มีพระพุทธรูปเก่าแก่องค์นี้เหมือนกัน ให้ความเปลี่ยนแปลงก็คือคนก็จะมาเริ่มสักการะมีความเชื่อว่าบนแล้ว รับบนแล้วรับแล้วเขาก็จะนำของมาแก้บน เป็นไก่เป็นเป็นของเล่นเป็นอะไรจนว่าปัจจุบันเปลี่ยนจากไก่ที่มี เป็นเป็นมีชีวิตก็มาเป็นไก่ปั้นเพราะว่ามันไม่เกิดความยุ่งยาก
ครับ
จำนวนก็เป็นหลายล้าน
อืม
แล้ว
หลาย
อะไรล่ะ
หลายล้านรูปปั้น
หลายล้านตัวหลายล้านชิ้น
หลายล้านตัวใช่
แล้วหลายล้านบาทใช่ไหมคะ
จนว่าเราต้องต้องต้อง ต้องเอาพื้นที่ที่เราขยายเนี่ยวางไก่ ตอนนี้ก็ประมาณเราก็ซื้อเพิ่มขึ้นเพราะว่าอนาคต ก็คิดว่าไก่นี่ก็คงจะเยอะแล้วไม่มีใครไปกล้าที่จะไป
เอาไปไหน
เอาไปไหนเพราะว่าคนที่เอาไปแล้วมักจะถูกโจษจันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ย
อืม
ก็เลยต้องวางตัวใหญ่ก็อยู่ข้างถนน เพื่อให้คนได้รู้จักเส้นทางด้วยแล้วก็วางไว้เพราะว่าในวัดเนี่ยมันเยอะเกินไป
อืม ไม่ต้องติดป้ายเลย
อืม
ตัวใหญ่ๆก็เกือบ สองพัน ตัว
โอ้
อื
ทุก
โหสุดยอด
ม
ทุกเส้นถนนนะฮะ
ดีเลยค่ะหลวงพ่ออืม
เนี่ยอาตมาก็เลย มีความคิดว่าให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันแนะนำให้คนที่มาแก้บนช่วยวางให้เป็นจุดๆซึ่งไม่ได้วัดไม่ได้ไปซื้อแม้แต่ตัวเดียว
อืม อืม
ประวัติของไอ้ไข่ครับมีที่มาที่ไปนี่หลากหลายหรือยังไง
คือ คือคือหลากหลายฮะ บางตำนานเนี่ยเขาก็บอกเป็นเส้นทางที่หลวงปู่ทวด ท่านขุนพันธ์ก็บันทึกไว้ให้ลูกท่านเนี่ยได้เอามาเปิดเผยก็ หมายถึงว่าเป็นเด็ก หรือเป็นวิญญาณติดตามหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ
อืม
แล้วก็ไปเขียนถึงขนาดว่า ท่านอดีตเจ้าวาดเพราะท่านสมภารทองที่นี่แหละ เขาเขาเป็นสาธรรมิกกันอาจจะเป็นนักเรียน
อืม
ทางพระ ที่วัดไสมาเมืองด้วยกันหลวงปู่ทวดก็กลับสงขลา
ครับ อืม
ท่านทองก็กลับมาที่นี่
อ๋อ
ทีนี้ก็บอกหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านจะลิกไป เมืองกรุงใหญ่เมืองอยุธยา
ครับ
ก็เลยเอาเด็กเนี่ยมาฝากไว้ที่นี่เพราะว่าพาไปมันเกิดความลำบากก็เลยแวะว่า
อ่า
มาขวางที่นี่ก็เลยเกิดเป็น มีมีลำคลองที่เขาเรียกว่า คลองสำเภาคืนอะไรเนี่ย
ครับ
ก็คนโบราณเขาบอกว่าเนี่ยเคยมีเรือสำเภาใหญ่เข้ามาได้อะไร เราก็น่าจะเป็นไปได้คลองเต่าหม้อมีการขายพวก พวกปั้นด้วยดินเหนียวหม้อปั้นดินเหนียวเนี่ย เขาก็ขายกัน นี่อันนั้นคือคือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกเป็นเด็กวัดสมัยก่อน แล้วก็ตายไปตอนเด็กๆอะไรเนี่ยบางคนก็บอกว่าเขาเดินลงไปในสระน้ำแล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย
อืม
เป็นภาพแบบพับพังภาษาใต้เขาบอกพับแพรวอัศจรรย์เป็นมิติอีกมิติหนึ่ง นี่เราเองก็ไม่สามารถสรุปได้ แต่เราพอสรุปได้แค่ความ เป็น คือประสบการณ์ของคนที่มากราบไหว้
อืมครับ
ครับเราเราสามารถตอบได้แค่นั้น
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ พระพุทธรูปองค์แรกที่มีข่าวแล้วว่ามีเด็กวัดวิ่งอยู่แล้วก็วิ่งหายเข้าไปในพระพุทธรูป
ใช่ ประมาณ
อยู่ที่อุโบสถใหม่แห่งนี้ด้วย
ประมาณปีสองพันยี่สิบเก้า หน่วยหน่วยทหารพราน เขาเขามาพักเพราะว่าช่วงนั้นนี่คอมมิวนิสต์เยอะ
อืมปีสองเก้า
ราชการเขาก็มาลาดตระเวน
ครับ
เขามานอนที่นี่โดนเด็กวัดหยอกล้อ ไปตีศีรษะไปเขกศีรษะบ้างไปอะไรเนี่ยแล้วก็วิ่งเขาจะจับปืน
อืม
แบบแบบด้วยความโมโหว่า
โมโห อืม
ถ้า
ใครวะอืม
ถ้าถ้าใครแกล้งก็จะจะยิงเลยอะไร
อืม อืม
แต่พอจะจับปืนเนี่ยจับไม่ได้ปืนมันก็ไปอีก
โอ้โห
เอื้อมจับปืนมันก็ไปอีกอ่าเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
แล้วพอพอเขาลุกจากที่นอนเป็นเปนอนใช่ไหม
อ่า
เด็กคนนั้นก็วิ่งเข้าไปในพุทธรูป
อืม
แต่ว่าคนที่นี่เขาเขาก็จะบอกว่า คนโบราณตั้งแต่โบราณสมัยท่านขุนฉลาดฉลองเขตนะฮะ หรือว่าคุณคุณปู่คลาดนนครเนี่ย เขาก็มาไหว้เด็กคนนี้ก็ตามไปเยี่ยม นายเมี่ยงเขาก็มาเขาสบประมาทวัดล้างเขาไม่ทำบุญก็เด็กคนนี้เขาตามไปจะเชือดคอประมาณว่าในในความเห็นของเขาภาพนะฮะ
อืม อืม อืม
จนว่าเรื่องนี้นี่เป็นที่โจษจันอะไรเนี่ย ก็ก็เกี่ยวเนื่องพุทธรูปนี้มาตลอด
อืมสามสิบปีที่ผ่าน